เดี๋ยว
ไปดูสัตว์
เดี๋ยวพร้อมจะไปไหนกันคะ
จะไปดูสัตว์ค่ะ
สัตว์อะไรอะที่ในสวนสัตว์ไนท์ซาฟารี
สัตว์ ไม้ซาฟารี
โอเค เดี๋ยวขึ้นรถกันนะคะ
ค่ะ
พี่โมล่ะพี่โมพร้อมไหม
มีด้านบนค่ะอ่าสำหรับเจ้าตัวนี้เขาเขาจะมีชื่อว่ากวางผานะคะ กวางผาจะชอบอยู่ตามหน้าผาสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยเรียกชื่อว่าม้าเทวดาอีกชื่อหนึ่งค่ะอ่าสำหรับเจ้ากวางผาเขาก็จะมีรูปร่างคล้ายๆกับกวาง แต่เจ้าตัวนี้ก็คือไบซันนั่นเองนะคะ ก็จะพบมากทางแถบของอเมริกาแถบประเทศแคนาดาด้วยนะคะ เจ้าไบซันเขาก็จะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับวัวควายของบ้านเราค่ะ แต่ว่าเขาจะตัวใหญ่ตัวโตได้มากกว่านี้นะคะไว้บนหัวนะเจ้ากวางลูซ่านะคะ ส่วนเจ้าตัวที่กินอาหารใกล้ๆกับรังอาหารนะคะ มีจุดสีขาวตามลำตัวเหมือนกวางดาวนะคะก็คือเจ้ากวางชิกะนะก็จะเป็นกวางของญี่ปุ่นค่ะสำหรับกวางนะคะ ตัวผู้จะมีเขาค่ะตัวเมียไม่มีนะคะ เขาของตัวผู้สามารถหลุดออกไปได้ทุกปีและงอกมาใหม่ได้ทุกปีค่ะ
อืม
เจ้ากระทิงนั่นเองนะตัวแรกนะตัวใหญ่มากเลยค่ะกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยนะคะสำหรับในฝูงของกระทิงค่ะ ก็จะมีเพศเมียที่โตเต็มวัยนั้นเป็นจ่าฝูงนะคะ ตัวผู้ที่โตเต็มวัยเขาก็จะชอบอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็จะมารวมกลุ่มในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะคะ ลักษณะเด่นนะคะของเจ้ากระทิงนั้นจะอยู่ที่เท้าทั้งสี่ข้างนะมองดูแล้วจะคล้ายๆกับสวมถุงเท้าสีขาวเอาไว้อยู่ด้วยตลอดเวลานะคะ นะคะเจ้านิลกายค่ะเขาจะมีใบหน้าเหมือนกวางนะคะ มีคอเหมือนม้าตัวก็เหมือนวัวค่ะ เจ้าตัวนี้เขาจะได้รับสิทธิพิเศษไม่ถูกฆ่าในประเทศอินเดียค่ะ เพราะว่าชาวอินเดียก็จะนับถือวัวค่ะ ก็จะถือว่าวัวนั้นเป็นพาหนะของเทพเจ้านั่นเองนะคะ
ชื่ออะไรนะ
คล้ายกับนกกระจอกเทศนะคะ เจ้าตัวนี้ชื่อนกอีมูนะคะ นกอีมูค่ะก็อาจจะเป็นนกที่ตัวสูงที่สุดในออสเตรเลียแล้วก็เป็นนกที่ใหญ่รองลงมาจากนกกระจอกเทศ นกอีมูก็แตกต่างนะคะจากนกกระจอกเทศตรงที่มีปีกเล็กแล้วก็มีนิ้วเท้าสามนิ้วส่วนเจ้านกกระจอกเทศก็จะมีนิ้วเท้าแค่กินก็จะเป็นพืชผักโดยทั่วไปค่ะสำหรับในเวลาที่จิงโจ้จะต่อสู้กันก็จะชกมวยนั้นคล้ายๆกับคนเรานะคะ อ่าเจ้าตัวที่อยู่ในรางอาหารมีตัวเล็กอยู่ในกระเป๋านะคะโผล่หน้าออกมาแต่ว่าเห็นแต่หูตัวเล็กนะอ่าเห็นหน้านิดนึงแล้วนะคะ อ่าแม่กระโดดออกมาหน่อยแล้ว
มนเห็นไหมคะ
เกิดออกมาใหม่ๆตัวเล็กมาก เทียบได้กับดินสอแท่งเล็กๆ แล้วก็จะมีความยาวแค่ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มีชื่อว่าบาราซิงกานะคะ บารานั้นจะแปลว่า สิบสอง นะซิงกาแล้วก็จะแปลว่ากิ่งนะคะ ตัวผู้จะมีเขาที่ถึง สิบสอง กิ่งก็จะสวยงามมากนะ เป็นกวางของอินเดียนะ
เออเหมือนเรนเดียร์เหรอ
ฉันต้องเขาขี่อ่ะ
คะ ทำงานทุกครั้งจะชอบหนีเข้าบ้านนะน้องกอย่านะตัวแรกจะเป็นเพศเมียนะคะ
ที่ตัว
อ่าตัวที่สองตัวผู้ค่ะตัวใหญ่กว่าชื่อว่าพี่ฮอนนะคะสองตัวนี้เขาเป็นแรดขาวนะคะอ่า
ว้าวโชว์แล้ว
ตื่นเร็วตื่นเร็ว ชูความสวยหน่อย <laughs> แรดดำกับแรดขาวนะคะเราแยกแยะเขาจากสีผิวได้ยากมากเพราะว่าสีผิวจะใกล้เคียงกันค่ะเราก็จะดูจากลักษณะของปากนะคะแรดขาวปากของเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนวออกป้านๆนะคะแรดดำปากของเขานั้นจะยื่นไปด้านหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะแรดสายตาของเขานั้นจะไม่ค่อยดีค่ะส่วนจมูกกับหูนั้นก็จะดีมากๆและโดยตามธรรมชาติค่ะนี่สีดำเอาไว้ใส่แว่นตาสีขาวไว้หูก็เหมือนใบไม้มีลูกไผ่หูด้วยนะคะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เขาสามารถวิ่งได้ไวค่ะอาหารที่เขากินจะเป็นพืชผักแล้วก็กินซากสัตว์ได้ด้วยนะคะ
ตัวอะไรเนี่ย
สำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะทุกท่านก็อาจจะคุ้นกันมากๆนะคะจะเห็นบ่อยเลยในสารคดีค่ะก็อาจจะมี
พี่โมว่าตัวอะไรลูก ตัวอะไรลูก
ตอนที่เขาวิ่งข้ามแม่น้ำแล้วก็มีจระเข้ไฟดักกินนะคะถ้าอยู่ตรงหญ้าสวนนาก็จะถูกพวกไฮยีน่าหรือว่าเจ้าสิงโตนั้นตามล่านะคะชีวิตเขาจะน่าสงสารมากอยู่ตรงไหนก็เจอ
นี่ที่เสือที่เสือที่เสือชอบกินกันน่ะ อืมอืม
ยีราฟกลัวไปด้วย
พี่ใหญ่สุดโซนนี้เลยนะคะพี่คอนทองนะคะตัวใหญ่นะคะตาหวานๆเลยค่ะ ลมหายใจน้องหอมมากลองพิสูจน์ได้นะ <laughs> หอมหอมนะ พี่คอนทองนะพี่ใหญ่สุดเลยอยู่ด้านหน้าหนึ่งตัวโอ้ไม่แน่ใจว่าจะมาหาใกล้ๆหรือเปล่านะกำลังกินอาหารอยู่
สังเกตไว้นะ
อืม
อ่าซ้ายมือค่ะจะมีม้าลายเยอะเลยอ่ะพี่ยีราฟมาหาหน่อยสนใจไหม ลองสังเกตกันดีๆค่ะในแต่ละตัวเขาจะมีลายที่ไม่ซ้ำกันเลยเหมือนลายนิ้วมือของคนเรานะคะ อ่าแต่ชื่อเขาไม่เพราะนะชื่อว่ากูดูใหญ่นะ <laughs> กูดูใหญ่ค่ะก็จะเป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าแอนทิโลปที่ตัวสูงมากที่สุดในแอฟริกาค่ะมีเขานั้นเฉพาะตัวผู้นะคะตัวผู้ถ้าโตเต็มวัยก็จะมีเขาปิดเป็นเกลียวขึ้นไปด้านบนสวยงามมากๆนะคะเวลาอยู่ในน้ำไม่ว่าจะนอนหลับอึฉี่ผสมพันธุ์คลอดลูกไว้แต่ลูกกินนมก็กินในน้ำนะฮิปโปจะขึ้นมาบนบกต่อเมื่อมันหิวเท่านั้นนะคะเรามองดูฮิปโปตัวอ้วนน่ารักแบบนี้อย่าไว้ใจเลยทีเดียวเพราะว่าแอฟริกานั้นจะมีเขาที่สวยงามมากนะคะ นี่ก็คือเจ้าวัวแดงนะคะวัวแดงเพศเมียนั้นจะมีขนออกสีน้ำตาลแดงเพศผู้ก็จะมีสีที่เข้มขึ้นตามอายุนะคะเจ้าวัวแดงเขาก็จะจัดได้ว่าเป็นสัตว์คุ้มครองของประเทศไทยนะคะก็อาจจะเป็นคนละสายพันธุ์กับวัวแดงที่ให้นมนะคะ
โอ้มีไก่ด้วย ไก่มันไปกินฟางข้าวนี่วัวแดงลูกวัวแดง
อันหน่อยเมนูเห็นมีไก่ด้วย
เออไก่มันไปกินข้าวอ่ะใช่ไหม
ช้าง
อ่าด้านซ้ายมือค่ะ ตัวนี้เขาสวยมาก ชื่อว่าวาตูซี่นะคะวาตูซี่น่าจะเป็นวัวของชาวแอฟ้ริกาค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะได้ลงกินเนสบุ๊กด้วย
นี่วัวตูซี่โอ
เพราะว่ามีเส้นรอบวงขนเขานั้นยาวมากที่สุดในโลกค่ะ
วัวตูซี่
อ่ะเจ๊เอ๋ bye bye เจ๊เอ๋ bye bye
นี่ ช้าง นู่นนู่นนู่นนี่ข้างหลังวนวนวนดูช้างนี่ข้างหลังนี่นี่ข้างหลังนี่
bye bye หน่อยจ้า bye bye เจ๊เอ๋ bye bye
นู่นนู่นช้างนู่น
ช้างตัวผู้ใหญ่
เจ๊เอ๋ bye bye ขอบคุณค่ะ เจ๊เอ๋ bye bye ขอบคุณค่ะ bye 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 ขอบคุณค่ะ bye bye
นี่บ๊ายบายหมดบ๊ายบาย
ช้างไทยบ้านเรานะคะก็จะเรียกว่าช้างเอเชียนะตัวเขาเล็กค่อนข้างเชื่องก็จะฝึกได้ง่ายนะคะช้างแอฟริกาตัวเขาใหญ่ค่อนข้างดุก็จะฝึกได้ยากค่ะ
ต่อ
สัตว์นักล่า
ดูอะไรกันนะ
สัตว์นักล่านักล่า
สัตว์นักล่าโอเค
พ่อลองปล่อยดิ
Of three species of hyena
ยืนตรงนี้พ่อจะถ่ายหนู
เดี๋ยวเปียปันเลียโก
พ่อจะถ่าย ว้า
นี่ก็มีตัวแทนนักล่ามารอต้อนรับให้ได้ชมกันก่อนไฮยีน่าลายจุดค่ะ
ตัวอะไรนะพี่โมตัวอะไรนะครับ ตัวอะไรนะ
ไฮยีน่า
รอต้อนรับกันอยู่สองตัว
ตัวอะไรนะครับ
ไฮยีน่า
เลย นี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ไม่ดุร้ายด้วย
ไฮยีน่าโอ้แต่กินนะ ไม่ใช่โอ้
เลย
ริชเวแดงหัวสีน้ำตาลแดงนวลมีเกล็ดใต้ท้องเป็นสีขาว
โมเห็นมันเคย โมเคยเห็น ตัวชนิดนี้มันแกล้งตายแล้วมันก็วิ่งสองขาเลยอ่ะ
จมูกก็เป็นรูปหัวใจด้วยริชเวแดงชอบหากินอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำวันนี้เป็นสัตว์ในตระกูลแอนทิโลปค่ะพบเจอกันแถบแอฟริกา
ขาวยาวด้วย
ซึ่งลักษณะเขาของตัวผู้ก็จะมีกันอยู่แบบนี้ชุดเดียวตลอดชีวิตเลยเขาไม่แตกทิ้งที่แตกต่างกับพวกกวางนะคะเป็นคนละชนิดกันด้วย
ค่ะตัวนี้ สีฟ้า มันได้เสียงโกนมันด้วยอ่ะ
เฮ้ยโห
We can distinguish male and
ดู
มัน ได้เสียงโกนมัน
female lion by their mane.
ด้วย
ดูที่มันนอน
The male have long mane, female have small mane.
เหมาะ เสียงโกนมัน คือแบบ
In lion pride, females are predator.
โอ้โหมัน ตัวนี้เลย
The male is leader and leader
ใช่
โอ้โห
only. นี่ก็รอต้อนรับสองข้างทางค่ะ
อืม
สิงโตนั่นเองขวามือจะอยู่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย แต่ฝั่งซ้ายโชว์อยู่ตัวเดียว
โอ้นี่อีกโอ้โหตรงนี้มีขนเนาะ
ตัวเมียสิงโตขาว ตัวผู้ก็จะมีแผงคอนะคะ ตอนนี้แบตหมดกันไปทั้งสองฝั่งเลยสิงโตของเรา ประเทศไทยก็อยู่แถวชายฝั่งภาคตะวันออกภาคใต้ ส่งเสียงทักทายหรือเปล่าวันนี้ออกออก
ฮันฮัน
ออกออก เสียงหายซะแล้วออกมาแล้วนะคะโปรแกรมช้านิดนึง
ฮัน
ฮัลโหล
เดี๋ยวเปลี่ยนไปฟู่ไฮเตียว
อืม
And here right white belly sea eagle
เอ๊ะ ไหน ทำท่าไง
found in Egypt and southern Thailand.
ทำท่าไง ฮะ
Have very good memory when they fly out to find fish but come back at the same place.
มันคือหมีหรือหมา
นั่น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 
ค่ะเดินเล่นกันอยู่ที่พื้นด้านล่
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย
าง ขวามืออยู่กันเยอะนิดนึง
นั่นนั่นนั่น
ซ้ายมืออยู่สองตัวหมีหมา
พ่อแต่มันคือหมีหรือหมา
นี่นี่สองตัวพี่โม
หมีขนาดเล็กที่สุดในโลกหน้าอกก็มีสัญลักษณ์ด้วย
ว้าว
ขนสีขาวรูปตัวยู
มนมนชื่ออะไรนะ
ยืนสองขา นั่งสองขาได้ด้วยนะคะ
หมีหมา
They are job both hand Malayan Sun Bear ยืนโชว์หน่อยเร็วอ่ามาแล้ว
อืม
มาไลชงเหลียงเบียน
โมตบมือช่วยมันนิดนิด
In Thai we call dog bear or human bear because they can stand with two legs like human and they bark like dogs.
อ๋อ อุ้ย เออ เขาให้กล้วย ด้วย อืม
Uh, Marian sun bear.
ว้า
กวางป่าหรือว่ากวางม้า
ว
กวางขนาดใหญ่ของประเทศไทย
นี่กวางม้า ว้าว
ช่วงนี้ตัวผู้กำลังปัดเขาใหม่ด้วยนะคะเขาอ่อนกำมะหยี่เลย
กวางป่าว้า ว
กวางก็จะปัดเขาแบบนี้ทุกปี
โอ้ นี่พี่โมฟังนี้
จอบเปียนมาลู่
อืม
And your left, Sambar deer, the biggest deer in Thailand. And up there on the rock on your right for tiger, Bengal the female.
อื ม
And move to another side, they have painted stork, a very beautiful color.
กี่ตัวนะฉันจิ้งจอก
Uh, staring in a big colony near the river with other fish also.
อื ม ไหน โอ้ฟลามิโก้
All of them are mute, they cannot speak.
นกกาบบัวลูกไม่ใช่ไม่ใช่ฟลามิงโก้
จอบเปียนใบโถหัวต้วน ไหนก็เป็นนกกาบัวค่ะมากองอยู่ด้านหน้าเลย นกที่สีสันสวยงามแต่ไม่มีเสียงร้อง
อืมเพราะมันหลับกันเห็นไหมสองตัวนะลูก
เขาชอบหากินอยู่โยมาแล้วพนักงานต้อนรับหมีควายนะคะ
โอ้โห มาแล้ว หมูมาแล้ว
เอ้ยชงมายืนโชว์รอต้อนรับเราด้วย พี่ขาวประจำจุดแล้ว ยืนโชว์ให้ได้ชมหน่อยเร
นี่มันได้ยิน็ว่าเห็นว่าว่ายืนดู
วอัพ มาแล้วพนักงานต้อนรับ bye bye ด้วยขาว bye bye ขาว bye bye ขาว bye bye
ไป
bye bye ด้วย
ไปด้วยเลยไปไปไปเออเออ
แทนแทบไม่ขึ้นแล้วยกไม่ขึ้นแล้วเอาน้ำยาใหญ่
อืม อืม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 เออเราก็ โอ้ ถึงไหมเออ กลัวโดนขดลวดนะกลัวโดนขดลวดไฟฟ้า
Uh, Asiatic black bear have white V shape on their chest.
เออ อื ม เออ น่าขออีก
The protected animals of Thailand.
ขอ อีกขออีก ว้าว
น้ำลายไหลแล้วนะคะพี่ขาวของเราขาว bye bye ด้วย bye bye
อืม เออเอ้า ถึงไหมถึงไหม
โอ
ถึงไห้มลูก
ยืนเก่งเนาะยืนเหมือนคนเลยอ่ะเวลายืน
อืม
พอแล้วนะคะใช้แรงงานเยอะอ่านะ หาวิธีเอาให้ได้ พนักงานต้อนรับของเราทำการขายของเข้าสู่ตัวอาคารจอดรถจอดสนิทก่อนลงรถฝั่งขวามือได้เลยใกล้กับทางออกมากที่สุด We are now enter the office zone. Please get off the tram on your right. Go straight and turn left for the exit. Turn right for walking zone.
อ้าวแค่นี้ก่อนนะอาโม
Okay, the exit on your right.
อ่า
Thank you very much. Thank you.
thank you มาโมมาแล้วขวาลูก
谢谢加油边。